แต่เมื่อคืนแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยดูทาง
โอ้สั่นเลยโอ้ยดูดิด่างไม่ติดพื้นนะดูดู จะติดได้อีกแล้ว
ทริปนี้แม่งเหี้ยสัตว์
เฮ้ยแต่มันนี่
โอ้ เอ้ยมีต่ออีกอ่ะ
ฮะ
โคตรสูงอ่ะ
ใช่มากองรวมกันแล้ว
พรุ่งนี้รับกี่โมงครับ
แล้วแต่
อ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาโทรบอกใช่ไหม
อ๋อคือถ้าเราจะลงก็บอกใช่ไหม อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ
มาแบบที่ชาวบ้านเขาไม่มากันอะเนาะ
เออ
โหดูวิวข้างล่างดิ
หนักไหมอ่ะ
อุ้ย ยังสวยอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยของที่ต้องการ
ดูวิวดิ
มีหมอกไหมครับเช้า
อันนี้เรียกดอยอะไรครับ ดอยกุ๊บกั๊บ พ่อหลวงคือใคร คนดูแล เหมือนผู้ใหญ่บ้านอะ ลมไม่ค่อยมีเนาะ ไม่เราอยู่ยอดดอยอย่างเงี้ย แล้วข้างหน้าเราไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย ขึ้น มันแจ่มไหม
แม่ฟอร์มูล่ามงไหม
ก็ไปไง
อยาก
ขึ้นมันแจ่มกัน ฮะ ยังไม่รู้เลย Plan is no plan
ไม่เอาไม่กลับบ้านวันนี้ไม่กลับ
ฮะ ทริปนี้ plan is no plan ไม่ใช่เหรอไม่ได้ตั้งใจจะไปสักที่หนึ่ง ฮะ
มัน ไปดีมาก
พี่ผมยืมมอไซค์พี่ได้ไหมอ่ะ ได้ปะ แล้วเดี๋ยวตอนจะกลับผมเมื่อคืน ค่าเช่าเท่าไหร่ครับ
ไม่เช่าเหรอพี่
ไม่เพราะผมเดินกันไม่ค่อยไหวหรอก ไปเดินที่แม่โถกันมาแย่ละ
ไปไหนแล้วนะ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ เอาดีๆนะ
ไอ้เหี้ยหาเกียร์ไม่เจอ
เอ้ย
หาเกียร์ไม่เจอ อุ้ยยังเหน็บกิน เฮ้ย ขับรถเป็นปะวะ ขับยากกันนะ
ยากขับขึ้นดอยอ่ะเพราะเราเคยขับไปทางลาบใช่ป่ะ
ย่า
ไหน
ข้าวต้นข้าวเนี่ย
อืม
เนี่ยข้าวเขาเกี่ยวแล้ว
อืมอย่าปลูก
เนี่ยเขาจะเกี่ยวประมาณต้นเดือน เนี้ยต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเรามาไวกันนี่เราก็ได้ไปป่าปงเปียง
เป็นเพราะใคร
เป็นเพราะใคร
ไอ้นี่โทษใครไม่ได้ป่าปงเปียงอ่ะ เพราะมันต้องมาประมาณ
มาเดือนสิงหา
กันยาตุลา
อ๋อ
โหอากาศโคตรดีอ่ะ
ถ้าตรงนั้นอ่ะโอ้โหดูหมอกดิ เสียไปไงวะ
ไม่แล้วที่นี่แบบไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปา นะ
อ้าวไม่ใช่น้ำประปาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ น้ำเขา
เขาเหมือนกัน
นี่นะน้ำพริกข่าต้นตำรับ ของที่นี่เลยเนี่ย
นี่ไง
นี่ signature แปลว่าอะไรครับ
เจอ
เมนูแบบ เริ่มต้นอ่ะเซิร์ฟ
signature เป็นเมนูแนะนำ
นั่นแหละ
เวลาเราไปร้านอาหารที่ไหนใช่ป่ะ เราก็จะบอกว่ามี signature ไหมมีเมนูแนะนำไหม
เขาก็จะให้เรา
เขาก็จะบอกมาว่ามีนี่มีนี่ จะกลับแล้วครับรีวิวห้องหน่อยห้องนอน นอนได้ประมาณ4คน
คืนนี้นอนสี่คน
อากาศโดยรอบ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไปเดินทางกันต่อเรา ดีครับ
แบบนั้นพี่ก็ถามไม่ได้ข้างหน้าเหรอ
ไม่หนาวนะพี่ ไม่หนาวนะ
อากาศดีนะไม่เย็นมาก ใช่
กลางดี นั่งข้างล่างไม่นั่งข้างบน
ไปต่อเรา
ลงข้างล่างลง มาด้วย
ลาแล้วกุ๊บกิ๊บ โอ้โหชื่อมัน
กุ๊บกับกุ๊บ
กุ๊บกั๊บ
โอ้
กับ ปากจะกลับอยู่แล้ว
ว่ามีอะไรกับคนชื่อกิฟแน่เลยเนี่ยกูว่าอะไรอะไรก็กิฟกิฟกิฟ
แต่ทำ
อย่าทำตา
ฉันคงต้องไปต่อ ฉันบอกกับเธอเวลาไม่หยุดรอ คงไม่เป็นดังใจ ฉันคงต้องไปต่อ